สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Post Tour
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Post Tour
รายการท่องเที่ยวที่จะพาคุณไปเที่ยวทั่วไทยด้วยโปสการ์ดค่ะ
แล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันดีคะ
สำหรับภารกิจในวันนี้นั่นก็คือ
คือ
โปสการ์ดใบนี้ค่ะใบ
ไหน หน่อย เฮ้ย นี่มันมาลดีฟปะเนี่ย นี่เราจะไปเที่ยวมาลดีฟกันใช่ไหมน้ำใสๆแบบนี้ใช่ชัวร์เลย ไปรีบส่องตัวจองตั๋วเครื่องบินก่อนไหม
อย่ามันโน ใต้ภาพเนี่ยมันเขียนว่าเกาะสีชังเห็นไหม
เกาะสีชัง
ใช่
เกาะสีชังก็อยู่ชลบุรีเองอะดิ
ก็ชลบุรีอะสิ ไม่เห็นต้องไปไกลถึงมาลดีฟเพื่อเที่ยวทะเลสวยๆอย่างนี้เลยค่ะ เมืองไทยก็มีที่เที่ยวสวยๆอย่างนี้ต้องเยอะ อยากรู้แล้วว่าสถานที่จริงอะจะเป็นเหมือนในโปสการ์ดนี้ไหม ไปดูกันเลยปะ
ไปดูกันเลยสิ ไปค่ะ
ภารกิจของเราในวันนี้ เริ่มออกเดินทางจากกรุงเทพไปอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี มีระยะทางประมาณ 117 กิโลเมตร ใช้เส้นทางสายบางนาตราด ทางหลวงหมายเลข 34 เข้าสู่จังหวัดชลบุรี จากนั้นขับตรงไปยังท่าเรือที่เกาะลอย เพื่อข้ามไปยังเกาะสีชัง พอถึงเกาะลอย เราต้องขึ้นเรือเพื่อข้ามไปยังเกาะสีชัง เรือโดยสารจะออกจากเกาะลอยศรีราชาทุกๆชั่วโมง ค่าโดยสารคนละ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ ใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาที ก็จะถึงที่หมายของเราแล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เกาะสีชังกันแล้วนะคะ ส่วนเราจะเดินทางด้วยรถอะไรนั้น
ไปติดตามดูกันเลยค่ะ
ไปเลย
และวันนี้เราจะเดินทางด้วยรถสกายแล็บกันค่ะ รถสกายแล็บเป็นรถสามล้อที่วิ่งรับส่งนักท่องเที่ยวและผู้คนภายในเกาะสีชังมานานกว่า 20 ปี ถือเป็นเอกลักษณ์ประจำเกาะสีชังและมีเพียงหนึ่งเดียวในประเทศไทย สำหรับราคาเที่ยวรอบเกาะของเจ้าสกายแล็บนั้น 250 บาทค่ะ
ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจอันใหญ่หลวงในวันนี้
เราต้องทำการสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่และเจ้าแม่กวนอิมเพื่อเป็นการเอาฤกษ์เอาชัยกันก่อนค่ะ
ถ้ามาเกาะสีชัง แล้วไม่ได้ไปสักการะศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่และเจ้าแม่กวนอิม ถือว่ามาไม่ถึง เพราะที่นี่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกาะสีชังและชาวต่างชาติให้ความเคารพนับถือกันอย่างมาก ด้วยความเชื่อที่ว่าการมาสักการะจะทำให้กิจการเจริญรุ่งเรืองและได้รับโชคลาภ ศาลตั้งอยู่บนเขาคยาศิระ ภายในเป็นถ้ำซึ่งดัดแปลงเป็นศาสนสถาน ผสมผสานด้วยสถาปัตยกรรมจีนและไทย ทางเข้าไปสักการะเจ้าพ่อเขาใหญ่ ลักษณะเป็นช่อง ต้องระวังศีรษะกันด้วยนะคะ ที่นี่มีความเชื่อกันว่า ถ้าเราเขียนชื่อลงกระดาษสีแดง จะเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ด้วยเหตุนี้จึงมีกระดาษเขียนชื่อหลายภาษาแปะอยู่รอบๆถ้ำ จนถ้ำกลายเป็นสีแดง ซึ่งเป็นความสวยงามที่เกิดจากความเชื่อของผู้ที่มาจากหลากหลายประเทศ สวยงามมากจริงๆค่ะ สนับสนุนโดย น้ำดื่มตาสิงห์ หลังจากที่เราไหว้พระกันแล้ว รถสกายแล็บก็พาเราไปยังจุดหมายต่อไป เขาบอกว่าที่นี่มีสะพานสีขาวด้วย เราก็ได้แต่หวังว่าจะเป็นที่ในโปสการ์ดภารกิจของเรานะ
เฮ้ย ใช่ป่าวะ
เออใช่ไหมอะสีขาวเหมือนกันว่ะ
เออสะพานสีขาวแต่ไม่มีทะเลนะ
เอออันนี้ไม่มีธงด้วยอะ
เออไม่ใช่หรอก
เออไม่น่าใช่ว่ะ
ช่องอิสริยาภรณ์หรือช่องเขาขาด เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในจุดชมวิวยอดฮิตของเกาะสีชัง มีลักษณะเป็นช่องเขาขาดออกจากกัน มีการทำสะพานปูนสีขาว ชื่อว่าสะพานวชิราวุธ ทอดยาวไปตามหน้าผา ลงไปถึงริมทะเลด้านล่าง ด้วยความสวยงามของช่องเขาขาดนี้ทำเอาเราหลงเสน่ห์และแวะถ่ายรูปกันซะนาน เกือบลืมภารกิจกันเลยล่ะค่ะ
จากที่เราได้ทำภารกิจกันอย่างเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าแล้ว
เราต้องเติมพลังด้วยการกิน ที่ร้าน
เล็กท่าวังค่ะ
เล็กท่าวังค่ะ
เขาว่ากันว่าร้านนี้อร่อยที่สุด แล้วก็ถูกที่สุดในหมู่เกาะสีชังค่ะ
อาหารมื้อนี้ของเราน่ากินมากๆเลยใช่ไหมคะ ขอตัวก่อนแล้วกันนะคะ อิ่มท้องแล้วก็ไปทำภารกิจกันต่อเลย พี่โชเฟอร์บอกว่าจะพาไปที่พระราชวังฤดูร้อนในรัชกาลที่ 5 แล้วที่นั่นก็มีสะพานสีขาวด้วย นั่นมันสะพานสีขาวนี่นา ยื่นลงไปในทะเลด้วย ลองไปดูกันก่อนดีกว่าค่ะ
และแล้วภารกิจในการตามหาสถานที่ท่องเที่ยวในโปสการ์ดของเราในวันนี้ก็
สำเร็จ เย้
สะพานอัสราง เป็นสะพานไม้สักสีขาว ทอดยาวเป็นทะเล เป็นสิ่งสำคัญและอยู่คู่กับเกาะสีชังมาเป็นเวลานาน สะพานที่รัชกาลที่ 5 ท่านทรงใช้เป็นท่าขึ้นเทียบเรือหลังจากที่เสด็จประพาสฝรั่งเศส วิวก็สวย อากาศก็เย็นสบาย ขอนอนพักที่นี่แป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ หากคุณต้องการพักผ่อนในสถานที่ที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ เกาะสีชังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีใช่ไหมคะ ออกมาสัมผัสความสวยงามนี้ด้วยตัวคุณเอง ที่นี่เกาะสีชัง
ที่เราจะจากกันไปนะคะเรามีกิจกรรมดีๆให้คุณผู้ชมร่วมสนุกกันค่ะด้วยการส่งโปสการ์ดเข้ามาในรายการ The Post Tour ภายใต้ที่อยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
ผู้โชคดีนะคะ จะได้ไปเที่ยวกับเราสองคน ส่งมากันเยอะๆนะคะ
อย่าลืมนะคะว่าประเทศไทยมีสถานที่สวยๆอีกมากมายที่รอคุณออกไปสัมผัสค่ะ กลับมาเที่ยวด้วยกันครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย